ขอร้องปากแตกมาก
นี่
อ๋อ
กว่าจะมีก็ไกลฮะ
ไม่รู้
นี้เนี่ยออกเดี๋ยวตรงไปทางเนี้ย ขึ้นสะพานไปกลับรถแล้วก็เป็นเส้นเส้นปิ่นเกล้าแล้วอ่ะ ปิ่นเกล้าที่จริงมาเนี่ยเขาเรียกอะไรวะวันลมเหรอ
พี่เบส
ทำไม ผมข้างๆมึงคนละสีวะ มึงยอมไม่เท่ากันหรอ
เขายอมให้ใช่ไหม
ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วนี่มันโอ้ยตัวแตกโอ้ย
ทุกคนคิดยังไงกับสีผมกันบ้าง
นี่มันพื้นที่สื่อในการโปรโมท The Shipper ชัด
อย่าลืมติดตามชมจิ้นนายกลายเป็นฉันนะครับทุกวันศุกร์สามทุ่มครึ่งทางช่อง
ๆครับผม
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับหรือสามารถรับชมย้อนหลังบน ไลน์ ที วี ได้เวลาห้าทุ่มครับ
อ่า
กูพูดจนชินแล้วอะ
วันนี้วันอะไรวะ วันนี้วันอะไรวะ
พุธวันพุธวันพุธ
วันพุธอีกสองวันนะเด็ก
อีกสองวันอีกสองวัน
เป็นวันนี้เท่าไหร่นะ
สองสิบสอง
สิบสองสิบสองมิถุนา นะ อ๋อโอเค ชอบมีงานแล้วชอบมีงานแล้ว
ตัวแตก เออตัวแตกตัวแตกโอเคฟินฟิน
ชอบมีงาน
โอ้ยมีแต่คนเฟิร์ส
First Save Comeback
<laughs>
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่
อ่ะ
Save First First Save
ก็รู้สึกดีครับรู้สึกว่าตอนนั้นได้เห็นเพื่อนขึ้นเทรนก็ดีใจ
ขอบคุณมากเลย
อืม เพราะว่าหลังกล้องอย่างมันก็ยังบ่นอยู่เลยว่าอยากให้เอ่อ The Shipper ขึ้นแบบที่หนึ่งบ้าง
ใช่มันปั่นมันมัน
ใช่
ผมปั่นทุกอาทิตย์เลย
อ่าอ่าอ่าไม่กูเลยในกล้องกูเรียกกูเออเออ
อ่าโอเคกูปั่นทุกอาทิตย์เลย
เออแต่ว่าเรียกกูคนอื่นนะไม่ได้เรียกกับกล้อง ไม่เอาจริงมันแบบ คือกูอ่ะ
ช่วยเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อน
ดูดีดูดี
จริงจริงเอาจริงคือกูอ่ะแบบ อ่ะมาละ
มาแล้ว
พูดทวิตแล้วนะเว้ยแต่ว่าเหมือนมันก็ยากอะมึง
มึงอย่าเล่นละครใส่กู
แรงอยู่นะ
เออ
มึงอย่าเล่นละครใส่
โอ้ยดูออกเลยว่าปลอมเหรอ
มึงนี่พอมึงเริ่มเล่นละครปุ๊บตามันจะแบบ
ฮะ อาจจะดูปลอมๆ
ตาตกตาตก
เออตามันจะลีๆหน่อย
โอ้ยโอ้ยเอ้ยใครไม่กินข้าวเหนียววะ
กูไม่กิน
โอเค มึงก็ไม่กินนี่
กิน
โอเค สักอย่างสักอัน
มันช้าจังวะ
พี่เฟิร์สศาสตร์โอ้โหแรงมากเลยนะคนเนี้ย
พี่เฟิร์สศาสตร์
พี่เฟิร์สศาสตร์
คืออะไรวะ
พี่เฟิร์สศาสตร์
เขาเขาเขาจะเรียกเฟิร์สแล้วทีมยาวๆเปล่า
เออไม่เขาตั้งใจเฟิร์สศาสตร์
เขาด่ากูแล้วใช่
เออเฟิร์สศาสตร์ไอ้เฟิร์สศาสตร์
ที่อันนี้มึงกระด่ากูเลยครับ
โอ้ยเวน ต้องใช้ช้อนกลางด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่เห็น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  เฮ้ยกู save มึงเต็มที่
เซฟเฟิร์ส
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูว่าถึงจะ save ไงประเด็นนี่สัตว์
เอาแล้ว
เอาแล้ว
สวยแล้ว
มีประเด็นแน่ๆ
รักสามเศร้าปะเนี่ยเฮีย
โอ้ยขอร้องเลยเป็นไปไม่ได้
เหี้ย
ตอนนี้ผมยังโสดอยู่นะครับก็ขอโปรโมทหน่อย
เอาดิ ฮะ
ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่นะครับก็ ถ้ามีใครสนใจก็
อืม
ตามได้นะครับอุ้ย
เฮ้ย
มีแชทมาจากไลน์ว่า
โอ้ย
เฟิร์สน่ารัก
โอ้ยเออจริงอันนี้จริงด้วย
อันนี้เรื่องจริง
จากใครนะ
มีพี่คนหนึ่งของกูทักมาบอกว่าเฟิร์นน่ารัก
อ๋อ
ไม่ใช่ช้อนกลางเลย
นั่นแหละดิไม่ต้อง มึงปักไว้ทำไม แบบมันตื่นไง
อ๋อ
ใครหลังกล้องอ่าน้องครับ
ใจกูอะ
ฮะ
เพิ่งกินข้าวมา
มึงกินได้เอ้ยมึงสั่งไปกี่อย่าง
สี่ห้าอย่าง เฟิร์สเลี้ยงเนี่ย
อืมเป็นเป็นเหรอวิ่งเผ็ดสัตว์เลยเนี่ย
มึงบอกเขาไม่เผ็ดปะ
ฮะเผ็ดเหรอ
เผ็ด ได้อยู่อ่ะ
มึงกินเผ็ดไหมล่ะ
เผ็ดเผ็ดกินได้ ครับ
กินหมูก็ได้
นี่อะไรเหรอครับ
น้ำตก ครับ
สั่งหลายอย่าง
เอาไหม กินไหม มึงไม่ถึงเหรอ โอเคอยู่
ไปนะ
หมดตัวเนี่ย
แบบบ้านไม่เลย
มาสารภาพนะ มากินร้านเนี้ย กินรอบเดียว ขึ้นตอนไหนวะตอนที่ซื้อลาบกลับไปที่บ้าน อยู่ปะ
ก็โอเคนะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวเนี่ยก่อน
กูต้องไลฟ์สดกินข้าวจริงๆเหรอวะ
น่าเด็
โอเคได้
ถ้าเอาโทรศัพท์สองเครื่องมาไลฟ์ใกล้ๆกันมันจะ
มันจะแว่วเว้ย
จะ
เออเหรอ
อืมแล้วทำไมกูได้ส้มสองอันวะ เพราะอะไร
ไอเซฟหยิบให้มึงสองอัน
เขาถามว่าข้าวตังอ่ะพี่เฟิร์ส
มึงสองคนเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
อืม
กูกับข้าวตังก็เป็นเพื่อนกันเหมือนพวกมึงนั่นแหละ
ไม่กูเข้าใจ
ข้าวตังอายุเท่าเราอ่ะ
มึงซิ่วมาจากเชียงใหม่ ล่าสุด เออช่างผมไม่ไม่อยากพูดแต่ก็
อ่าอ่า
ล่าสุด
อืม
เหมือนเหมือนอยู่คนละช่วงเวลากันนะมึงกูตอบไปมันไม่ตอบกูกูตอบกลับไปมันไม่ตอบกูมันตอบกลับมากูไม่ตอบมัน ผัดกันตอบวันละประโยค
แต่มันไม่ค่อยตอบไลน์แล้วเนี่ย
เออ
ใช่ไหมเข้าตังอ่ะไม่ค่อยตอบไลน์กูเลย
แล้วมึงจะคุย
งั้นเขาถามว่าฝากถามเฟิร์สหน่อยว่าคิดถึงข้าวตังไหม
กูจะไปทำ ยูทูบ กับเขาตังกันนะ
เฮ้ยมันทำแข่งเหรอ
กูจะเดินกูจะคู่แข่งเซฟจีเนี่ย
เฮ้ยอย่างงั้นคอนเทนต์มึงก็ยากเลยแหละเพราะว่าคอนเทนต์ช่องกูโหด
เฮ้ย
อืม
จริง
พูดไปเล่นไป
อืม
กูพูดเล่นนะเนี่ย
มีสาระลงคลิป
เขาถามว่า เขา เขาถามว่าเป็นเพื่อนจริงเหรอ
เพื่อนจริงครับเพื่อนจริง
อย่าทำหน้าซีเรียสดิ
เพื่อนจริงๆ <laughs> บ้าเอ้ย
ปลอมสัตว์
สีผมนี้มึงพอสีผมนี้มันไปอยู่กับฟิลเตอร์นี้แล้วมันแบบ feel แบบแวนบอยเหมือนกัน
มันก็
แต่ตัวจริงดีนะครับผม
งั้นงั้น
มือถือกูกิน
เนื้อย่างอร่อยป่ะเฟิร์ส
นี่หรอ
เออ
หกไก่เวกอัพ
มึง
อะไรวะ
ก็
เฮ้ยโทษโทษ
ไอ้เหี้ยจี
เฮ้ยเดี๋ยวเอง ไปกินแล้วครับบ๊ายบาย